โรงเรียนวัดเสาธงทอง เล็งเห็นปัญหายาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อนักเรียน จึงได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย และสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้กับเด็กๆ และพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงปัญหายาเสพติด ในช่วงพักกลางวันทุกวันพุธเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เป็นการให้ความรู้กับเด็กๆ แบบเรียนรวมตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นป หก โดยมีคุณครูและพี่ๆแกนนำให้ความรู้สับเปลี่ยนกันไป แต่ทางด้านของเด็กประถมวัยอาจจะเข้าใจเรื่องของยาเสพติดและอบายมุขได้ยาก ทางคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนจึงร่วมกันออกแบบ กิจกรรมการพัฒนาทักษะ EF Executive Function ของเด็กปฐมวัย เพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจต้านภัยยาเสพติด ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยเกมการศึกษาตามรูปแบบของ LOVE'S model โดยกิจกรรมนี้มุ่งเน้นให้เด็กได้พัฒนาทักษะการคิด โดยการออกแบบกิจกรรมให้เด็กปฐมวัย ได้เรียนรู้และเข้าใจได้ง่ายเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด ผ่านเกมการศึกษา ซึ่งเกมการศึกษาจึงเป็นกิจกรรมที่สำคัญยิ่งต่อการฝึกทักษะ และช่วยให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียน การเล่นเกมการศึกษาจึงเป็นวิธีการอย่างหนึ่ง ที่ช่วยพัฒนาทักษะต่างๆ รวมทั้งช่วยพัฒนาความคิดเชิงเหตุผลของเด็ก ซึ่งเกมการศึกษาเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าแก่เด็ก ทั้งทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา นอกเหนือจากนี้ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียน โรงเรียนวัดเสาธงทองร่วมสร้างความรู้ความเข้าใจกับบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อนำนวัตกรรมเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตเด็กปฐมวัย ด้วยกิจกรรมการพัฒนาทักษะ EF Executive Function ของเด็กปฐมวัย เสริมสร้างแรงจูงใจต้านภัยยาเสพติด ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยเกมการศึกษาตามรูปแบบของ LOVE'S model โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ไปใช้ดำเนินงานในทุกภาคส่วน กิจกรรมจิ๊กซอว์ปริศนา เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถในการใช้ประสาทสัมผัส เช่น การเห็น การได้ยิน การสัมผัส ฝึกสังเกตรายละเอียดของภาพ รอยตัดต่อของภาพที่เหมือนกัน หรือต่างกันในเรื่องของสี ลวดลาย ขนาด ให้เป็นภาพที่สมบูรณ์ กิจกรรมบอกใบ้ทายดู เป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นจะบอกใบ้ได้แค่ลักษณะของตัวภาพ และให้คนทายภาพออกมาให้ถูกต้อง เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องของการสื่อสารและกระบวนการคิด และครอบคลุมทักษะทางสมอง EF Executive Function เก้า ด้าน กิจกรรมแยกให้ฉันที เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เล่นได้แยกประเภทสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยการสังเกตภาพและแยกประเภทให้ถูกต้อง จากการดำเนินการจัดกิจกรรมภายใต้กลยุทธ์การพัฒนาทักษะ EF Executive Function ของเด็กปฐมวัย เสริมสร้างแรงจูงใจต้านภัยยาเสพติด ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยเกมการศึกษา ตามรูปแบบของ LOVE'S model พบว่าหลังทำกิจกรรมมีคะแนนสูงกว่าก่อนทำกิจกรรม ผลสัมฤทธิ์ของงานพบว่า ด้านความรู้ที่ได้รับ พ่อแม่ ผู้ปกครอง ชุมชน และตัวเด็ก มีความพึงพอใจระดับมาก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสองศูนย์